สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันแรกของ snow ที่ตกลงมาครับ ตื่นเต้นมากครับ เป็นที่สุดยอดครับ รัฐ Origon ครับ นะครับ หนามาก ที่นี่เจ็ดโมงเช้าครับ ตกช่วงเช้า เหมือนเม็ดฝนเลยครับทุกคน นี่ครับ สวยงามมาก เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ เหมือนอยู่ในภาพยนตร์เลย ตอนนี้ <laughs> หนาวมาก ดูครับ กระจกรถ รถยนต์ รถแวน ขาวจนมองไม่เห็นครับ พื้นหญ้า เป็นพื้นสโนว์หมดแล้วตอนนี้ขาวโพลนเลย อุณหภูมิมันจะลด ลง ติดลบ ยังไม่ทราบกี่องศาครับ เราเช็คก่อน บรรยากาศตอนนี้ ติดลบ ที่เก้าองศาครับทุกคน เราจะลงไปเรื่อยๆครับ ดูครับรอยผมเดินเมื่อกี้ <laughs> เดินวนเลย รอยเท้า ครั้งแรกที่มาสัมผัสสโนว์ครับ ไม่ผิดหวังจริงๆ คุ้มค่าการรอคอย ยอดมากครับ ไม่มีรถลาวิ่งสักคันครับตอนนี้ ถนนเป็น เขาเรียกอะไรว่า เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับ ต้อง งดการจราจรชั่วคราว เพื่อปลอด เพื่อป้องกันอันตราย เพื่อความปลอดภัย ของผู้คนครับ น่าจะปิดถนนเป็นที่เรียบร้อย ที่ฟินมากครับทุกคน ว้าว ให้ดู ฝั่งหลังบ้านครับ เสียงเดินนี่ดังกรอบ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 เหมือนเคี้ยวขนมปังเลยครับ <laughs> โอ้ น้ำนี่เป็นสโนว์หมดเลยครับ ที่นี่ Origon ครับ ยังคอกม้าครับ เพื่อนบ้านเราเลี้ยงครับ เนเบอร์ ดูครับ เหมือนเม็ดฝนเลยครับที่หล่นลงมา นกก็มีครับ นกเข้ารัง คงหนาวน่าดู สุดยอดครับ ดูครับผม ทุกคน นี่กระจกรถครับ หนามากครับ ครับก้อนสโนว์ เหมือนเกลือบ้านเราไหมครับ คล้ายๆกัน อุณหภูมิตอนนี้ สิบเอ็ด องศาแล้วครับ ติดลบไปเรื่อยๆครับ คุ้มค่าการรอคอย ตั้งใจมาสัมผัสสโนว์เพื่อนำภาพบรรยากาศไปฝากทุกคนนะครับ คือ โอ้หล่นใส่ปาก <coughs> ขอรับก่อน คือที่หน้าบ้านตอนนี้เต็มไปด้วยสโนว์เต็มพื้นหญ้าเลยครับ หน้าบ้าน จากเดินมาจากหลังบ้านเมื่อกี้ นี่ครับต้นสนหลังบ้านเป็นอะไรที่ บอกเลยว่า ยิ่งกว่า คุ้มค่าการรอคอยครับ เหมือนฝนตกหนักบ้านเราตอนนี้ เอามาครับทุกคน คุณศรีภรรยาผมครับ ยังไม่พร้อมที่จะเล่นสโนว์ฮะสภาพ เป็นไงคุณ โรฟูไหม โอเคเข้าบ้านมาจะไม่สบาย <laughs> สงสารมาก ป้ายกับคุณปางครับ สุนัขรับใช้ ที่ซื่อสัตย์และยุติธรรม <laughs> ซื่อสัตย์มากยิ่งเลย ที่นี่ ยู เอส เอ ที่ Origon ครับ โอ้ยลืมไป เปิดหมวกเฉยเลย <laughs> เราไม่ต้องไปถึงคัตเตอร์เล็กครับ ที่บ้านเราก็สุดยอดเหมือนกันครับตอนนี้ ครั้งแรกที่สโนว์ตก สัมผัสสโนว์ฮะ พื้น หญ้าหน้าบ้านขาวไปด้วยสโนว์ นะทุกคนต้นสนวันนี้ ใบไม้เนี่ย ดูมานะ แข็งโป๊กเลย ไม่ใช่สุดยอดครับ ท่าเดิน เหมือนตุ๊กตา
มันเพิ่งตกใหม่ๆค่ะ
snow ไหม snowman นะ
มันก็เลยยังไม่ไม่เท่าไหร่
แต่ว่า snowman ฮะ
อยู่
ต้องแข็งแรง เอาใครไปสลักชื่อคุณไว้บนกระจกรถคันนี้ล่ะ เนี่ย
มันเห็นทะเบียนรถ
อ้วน อ่าอย่าดื้อคุณฝ้ายคุณฟาง เนี่ยดูมาดูกระจกรถคันนี้
ฟางขาวๆกลายเป็นเหลืองเลยอ่ะ
โลครั้งแรกฮะ เพื่อ
เออดูดูให้ให้หมาหน่อย
กินเหรอ
เออมันจะกินอ่ะ
หมากินสโนว์
กินสโนว์
อร่อยไหม เนี่ย เป็นปุยนุ่นเลย
ให้มันมันอยากได้อ่ะเอาเอา
สีมันปุยนุ่นเลย อ่ะอันนี้ กิน ให้อาหารหมาครับ ให้สโนว์ ตอนนี้
เออหนาวค่ะ
สุดๆครับ
หนาวมากๆเกินอ่ะหน้าสุดเลย
ดูหน้าบ้าน
โอ้ยมันไม่ได้มีหมวก
ดูรอยเท้า
มันตกจริงๆนะคะดูอืม
รอยเท้ามนุษย์ยุค น้ำแข็งครับตอนนี้ครับ
อือหือ
ทุกคน ที่นี่ Origon ครับ
เพิ่งตกใหม่ๆค่ะเดี๋ยวตอนสายๆเรามาดูกัน
อ๋อบอกเลยว่า มันภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจำชื่อเรื่องไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาสงวนลิขสิทธิ์
อืมดูค่ะ
อ๋อ
ตกเม็ดใหญ่มาก
ดูครับหมาคุณฝ้ายมันหมีขั้วโลกเลย คุณหมีแต่ว่าสีทำไมมันตกอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้อาบน้ำให้มันเลย หนาได้ประมาณหนึ่งเมตรแล้วทุกคนหนึ่งเซนติเมตรรถคันนี้ ไปไป ไป
กลับแล้วกลับแล้ว
ระวัง
โอ้ยน่ะ
ระวังชน ขอลาไปด้วยคลิปนี้ครับทุกคน ที่นี่ ที่นี่ คือ Origon ยู เอส เอ
ありがとう。